แจ้งประชาสัมพันธ์นะครับคุณผู้ชม ล่าสุดเนี่ยรัฐบาลเขาได้มีการประชาสัมพันธ์นะครับว่าเขามีการเปิดจุด Walk-in นะครับให้คุณผู้ชมเนี่ยสามารถที่จะเดินเข้าไปสอบถามข้อมูลการลงทะเบียนดิจิตอลวอลเล็ตได้แล้วนะครับ 5,199 แห่งทั่วประเทศเลยนะครับคุณผู้ชม ซึ่งเขาจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนกันในวันที่ 1 สิงหาคม 2567 เป็นต้นไปนะครับสำหรับจุดลงทะเบียนต่างๆ ที่คุณผู้ชมอาจจะยังสงสัยนะครับว่าทำอย่างไรเนี่ยสามารถเดินเข้าไปสอบถามได้เลยนะครับ ก็ได้แก่ศูนย์ดิจิทัลชุมชนนะครับจำนวน 1,722 ศูนย์ หรือที่ทำการไปรษณีย์ทั่วประเทศนะครับจำนวน 1,200 แห่ง ยกเว้นไปรษณีย์อนุญาตเอกชนและร้านค้าที่ให้บริการนะครับต่อมา 3 ที่ธนาคารออมสินทุกสาขานะครับจำนวน 1,047 แห่งนะครับแล้วก็ 4 ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสจำนวน 1,238 แห่ง ตรงนี้เป็นจุดเช็คอินที่คุณผู้ชมสามารถมีข้อสงสัยนะครับ การยืนยันตัวตนการลงทะเบียนต่างๆนะครับ เดินเข้าไปสอบถามสถานที่เหล่านี้ได้เลยนะครับ